ทัวร์จีนลง คนในหินก็จะรู้ไงถ้ามาร้านที่มีทุเรียนน่ากินได้มีที่นี่ที่เดียว มันดังมาทุกปีนะ ตอนแรกกะว่าปีนี้คงจะเงียบเพราะว่าโควิดมากลัวว่าขายไม่ได้เหมือนกันเลยแต่ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลย โอ้โห คนแห่ออกมาหาทุเรียนป่าละอู มันเป็นหมอนทอง โอ้ราคาสูง คนนิยมกินอร่อยกว่าหมอนแบบทั่วๆไป ขายเฉพาะในประเทศไม่พอ เขาไม่รู้หรอก แต่เรารู้แต่เนื้อแล้วเด็ดเลยแหละกินไปนี่ฟินเลยส่วนอื่นเขาไม่มีกันแล้วนะนี่เก้าโล มันเป็นหมอนทองไงแต่แต่แต่ดูที่ป่าละอู เนื้อมันคล้ายๆก้านยาว เม็ดลีบกลิ่นไม่ฉุน แต่เนื้อมันละเอียดมันไม่มีเส้นใหญ่อ่ะ อืมได้กรอบนอกนุ่มใน ได้โทรมานัดหรือเปล่า
อ๋อออเดอร์
โอ้ราคาสูง คนนิยมกิน มันอร่อยอ่ะ อร่อยกว่าหมอนแบบทั่วๆไป หมอนป่าละอูก็ปลูกกันมาสามสิบปีแล้วนะ แต่หลังๆเริ่มปลูกกันเจ้าใหม่ๆเข้าไปปลูกกันเยอะ
โอ้ยลูกนี้นะ
ขายเฉพาะในประเทศไม่พอ ตอนนี้สามร้อยครับ ออกไวก็มี แล้วก็หมดไวก็มี เอาแบบที่แบบมันเยอะๆก็กรกฎาสิงหา
ใช่ไหม
ออกพร้อมๆกันเลยทุกส่วน ทุเรียนป่าละอูทรงไม่ค่อยสวยอะ
อ๋อ
ทรงแบบรูปสวยที่แบบ เหมือนทุเรียนจันทร์ทุเรียนใต้มันจะออกสวยภูห้าภูกลม
อืม
มันไม่ค่อยมีอะป่าละอู เนี่ยตัดมาดูมันจะเป็นขนาดห้าภูเหมือนกันแต่ดูเบี้ยวเบี้ยวไงไม่รู้ แต่เนื้อแล้วเด็ดเลยแหละ กินไปนี่ฟินเลย อย่างเราเนี่ยผมขึ้นตัดเอง เราเลือกเฉพาะลูกที่มันแก่เต็มที่เลย เราการันตีราคาอร่อย อันนี้ของพี่ลูกหนึ่งนะ ผมขายมายี่สิบกว่าปีแล้ว มันดังมาทุกปีนะ กระแสมาทุกปีอ่ะ ช่วงก่อนก่อนได้มีโควิดอ่ะ คนจีนลงเยอะ
อื
เขาจะมานั่งกินกันในที่โต๊ะนี่แหละ
ม
คนในหินก็จะรู้ไงถ้ามาร้านที่มีทุเรียนน่ากินได้มีที่นี่ที่เดียวนั่งกินตรงนี้เลย พอกินเสร็จแล้วกินเขากินกันแบบนิ่มๆอ่ะกินมันก็จะแรง เพราะว่ารถตู้ทีเขาไม่ขึ้นโรงแรมแล้วก็ไม่ให้ขึ้นรถตู้ด้วยไง มันไม่กิน เวลาขึ้นรถไม่มีกลิ่น
เหล็กอย่างดี
ไม่ไม่ค่ากล่องเราไม่คิดแต่ก่อนเป็นโฟมลูกค้ามีปัญหาเรื่องกลิ่นในรถ ผมก็เลยเปลี่ยนแบบใหม่เป็นกล่องพลาสติก แพงหน่อยแต่ไม่เป็นไร เวลา ของมันเยอะๆไอ้ที่มันสุกมากเราฟิตเข้าช่องฟิตตู้ฟิตหมดเลยแกะเข้าตู้ฟิตแล้วทยอยออกมาทำ
อ๋อ
ต้นละสี่สิบบาท แล้วก็มีเป็นโลด้วยโลสามร้อย แล้วก็มีกล่องเล็กครึ่งโลร้อยห้าสิบบาทอยากจะเชิญชวนมาที่ร้านศรหมอนทองนะครับหัวหินซอยเจ็ดสิบถึงสี่แยกไฟแดงแล้วเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรศูนย์เก้าสี่
อืม
ศูนย์เจ็ดแปด สามศูนย์สามหก เรารับประกันคุณภาพทุกลูก ขอบคุณครับ อ่านี่แหละนี่แหละ